ซื้อที่ดินแบบไหนแบ่งล็อกขายได้แบ่งล็อกขายไม่ได้นะครับ วันนี้ทาง Property Man นะครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับ หลายคนนะครับเป็นนักลงทุนอสังหามือใหม่นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการซื้อที่ดินมาแล้วก็แบ่งล็อกขายนะครับ การแบ่งล็อกขายเนี่ยกฎหมายเนี่ยให้แบ่งได้ไม่เกิน เก้า แปลงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิน เก้า แปลงตั้งแต่ สิบ แปลงขึ้นไปนะครับ จะไปเข้ากฎหมายการจัดสรรที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนที่ดินมือใหม่ต่างๆเนี่ยหรือนักลงทุนสร้างบ้านขายนะครับ แบ่งที่ดินสร้างบ้านขาย หรือว่าลงทุนแบ่งขายที่ดินอย่างเดียวเนี่ยจะต้องรู้นะครับว่าเงื่อนไขในการแบ่งที่ดินที่ไม่ต้องเข้าจัดสรรเนี่ยได้แค่ เก้า แปลงนะครับ เมื่อเรารู้สิ่งนี้แล้วเนี่ยนะครับ การซื้อที่ดินเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบว่าที่ดินที่ท่านจะไปซื้อนะครับ มีการแบ่งแปลงมาแล้วหรือยังนะครับ ถ้าหลังโฉนดเนี่ยเกิน สาม ปีแล้วเนี่ยแล้วไม่มีการแบ่งแปลงนะครับ นั่นหมายความว่าท่านซื้อมาเนี่ยท่านสามารถแบ่งได้ เก้า แปลงเป็นอย่างสูงนะครับ แต่ท่านจะแบ่งไม่ถึงก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับขนาดที่ดินนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ที่ดินแปลงที่ท่านซื้อมาเนี่ยมีการแบ่งแปลงย่อยมาแล้วจากแปลงแม่นะครับ จะเป็น เก้า แปลงหรือไม่ เก้า แปลงก็ตามนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ครบ เก้า แปลงแล้วนะครับ ท่านไม่สามารถแบ่งได้ในระยะเวลา สาม ปี นับจากวันที่เจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยแบ่งมานะครับ แต่กรณีที่มีการแบ่งแปลงย่อยแล้วนะครับ ไม่ครบ เก้า แปลง นั่นหมายความว่าถ้าท่านซื้อมา ท่านสามารถแบ่งได้นะครับ จะได้กี่แปลงขึ้นอยู่กับว่าแปลงการแบ่งแปลงครั้งแรกเนี่ยเขาแบ่งมาแล้วกี่แปลง เมื่อรวมกับจำนวนแปลงที่ท่านจะแบ่ง จะต้องรวมแล้วไม่เกิน เก้า แปลงนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อที่ดินมาแบ่งล็อกขาย ท่านต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าท่านไม่ดูสิ่งนี้นะครับ รับรองว่าท่านซื้อที่ดินมาแล้วเนี่ยไม่สามารถแบ่งแปลงได้แน่นอนครับ